สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับเสื้อสูบนะครับที่สั่งจาก ในเว็บนะครับผม เว็บดังนะครับ แล้วก็จากร้านร้านหนึ่งนะครับ เป็น เสื้อสูบเวฟ 110i นะครับ ลูกสูบ53 มิลนะครับ ก็ได้ทำมีการนะครับ หลบวาล์วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้มานะครับ ก็จะมีเสื้อสูบนะครับ ลูกสูบ สลักนะครับ กิ๊บล็อก ก็แหวนก็จะเป็นแหวนนิกเก้นนะครับผม สิ่งที่ได้มานะครับ ก็จะ มาทดสอบนะครับ ใส่กับเวฟ 110i นะครับ ลูก 53 มิลนะครับผม ก็จะมาดูว่า มันใช้งานได้ไหมนะครับ ต้องมีการแก้ไขหรือว่าปรับแต่งอะไรบ้างนะครับผม เป็นลูกสูบนี่น่าจะเป็น KDR นะครับ ของ เสื้อสูบก็เช่นเดียวกันครับนี่ ที่ผมก็สั่งมาจากเว็บนะครับ มาทดลองดูนะครับ ว่ามันจะคุ้มค่ากับที่ สั่งมาไหมนะครับ กับที่เราเอาเสื้อของเรานะครับ เสื้อเดิมติดรถนะครับไปทำนะครับ ก็จะมาทดสอบแล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับ เพื่อมีประโยชน์นะครับกับ หลายๆคนนะครับที่จะสั่งของพวกนี้มาใช้นะครับ แล้วจะไปลองประกอบกันนะครับ ส่วนการประกอบนะครับ ก็ให้ไปดูนะครับการประกอบชุดบนนะครับเวฟ 110i นะครับ ย้อนหลังได้นะครับผม เครื่องรออยู่นี่นะครับผม ก็จะทำการ ประกอบแล้วก็จะติด เครื่องให้ฟัง มาให้ชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมก็จะไปประกอบก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไป ดู การประกอบแล้วก็ติดเครื่องนะครับ รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แนะนำติชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ไปรับชมกันนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการนะครับ ประกอบ เสื้อสูบไปแล้วนะครับ จากที่เราสั่งมาจากเว็บนะครับ ปรากฏว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรเลยนะครับผม ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็ เครื่องก็จะฟิตนะครับ แต่ว่าจะดังแก๊กๆนี่น่าก็จะมีเป็นแคมแต่งนะครับ อาจจะดังห่างไว้สักนิดนึงนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ ใช้ได้นะครับ เสื้อนะครับ สั่งมาจากเว็บนะครับ ก็สรุปนะครับ สำหรับเสื้อสูบนะครับที่สั่งมาจาก พวกเว็บนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเลือกร้านนะครับที่ให้ ร้านที่น่าเชื่อถือสักหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ